เริ่มเลย นะครับ สวัสดีครับ ผมเลเชสิตนะครับอยู่กับน้องแคลร์ก็คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดภาษา Golang นะครับ เกี่ยวเรื่องของการทำ loop นะครับ แบบพื้นฐานก่อนก็คือพวก for กับ while เนอะนั้นพี่ก็ไม่มีอะไรมากก็คงโคลนนะครับ เป็น example ห้า เข้ามา แล้วก็ทำการ rewrite ตรงนี้ให้เป็น ห้า นะครับ แล้วก็เป็นคำว่า loop แล้วกัน แล้วก็ basic นะครับ enter เข้าไป เอาละ พี่ก็คงจะ ซี ดี เข้าไปใน example ห้า นะครับ แล้วก็เบื้องต้นก่อนก็คงจะลบโค้ดตรงนี้ทิ้งเนอะนะครับ แล้วก็ตรงนี้ทิ้ง เอาละก็พี่คิดว่าก็จะเขียนเรื่อง loop กันเลย อันนี้ในสไลด์มีไหม
มีครับ
อ่าโอเค ก็มาดูจากกรณี for ก่อน ก็ถ้าให้ดูก็คือเป็นอันนี้คือ for แบบที่เป็นเริ่มต้นค่าเป็นศูนย์แล้วก็ หนึ่ง จนศูนย์ถึงศูนย์ถึงเก้าถูกปะเพราะว่ามันน้อยกว่าแล้วก็วน
ใช่ครับ
loop ก็พื้นฐานสุดๆเลยนะครับเอ่อแล้ว sum นี่คือค่าที่ accumulate นะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ การทำวน loop ก็ sum นะครับเริ่มต้นนะครับ ค่าเท่ากับศูนย์แล้วก็ for นะครับ ตอนนี้มันมี snippet มาของ Go โอ้โห สบายเลยนะ ก็ i เท่ากับศูนย์
อืม
i น้อยกว่า สิบนะ i บวกบวก แล้วก็วน loop อันนี้ก็เพียงแค่เอา sum ใช่ไหมบวกเท่ากับ
ใช่ครับ
หรือเท่ากับบวกก็ไม่รู้ i ป่ะ
ใช่ครับ
ก็ มันจะได้ค่าเท่าไหร่วะเนี่ย แล้วก็ print เหรอ โอเค fmt dot print นะครับ แล้วก็ sum เอ่อถ้าดูจากตรงนี้มันก็จะต้องเป็นอ่าเหมือนเอาอะไรศูนย์ บวกเข้าไปแล้วก็ตามด้วยบวกหนึ่ง
ศูนย์ถึงเก้าครับ
แล้วก็ตามด้วย บวก
บวก
สอง
สอง บวกสามบวกสี่ไปถึงบวกเก้าครับ
มันจะเป็น serial แล้วผลลัพธ์มันจะเป็นเท่าไหร่วะ รู้ไหม
อืมน่าจะสี่สิบห้ามั้งครับถ้าจำไม่ผิด
สี่สิบห้าโอเคนะแล้วเราก็ลองดูเลยอ่า npx นะครับจริงๆพิมพ์มันง่ายๆพิมพ์ตัวเดียวแล้วกันเป็น go run แล้วก็ตามด้วยคำว่าอ๋อแต่เราต้องพิมพ์เยอะนะ npx แล้วก็ go mon นะ index โอเค สี่สิบเท่าไหร่นะ
น่าจะสี่สิบห้านะครับถ้าจำไม่ผิดอันนี้ผมไม่ชัวร์เหมือนกัน
นะดูซิอ่าสี่สิบห้านะ ถูกต้มเลยถูกต้องนะครับ ก็วนลูปก็ง่ายๆนะครับ
อืม
คราวนี้จากในคลิปเนี่ยก็จะมีกรณีอื่นอีก เช่นเป็น while loop ใช่ไหม while loop เนี่ยก็คือ
ใช่ครับ
วน loop นะครับ โดยที่ไม่มี การ กำหนดค่าเริ่มต้นภายใน loop นะครับ ก็เอาเลยแล้วกันเนอะ นี่ก็จะทำการใส่ while เข้าไปนะครับ
อ่า
while
ใน Go เนี่ยมันใช้คำสั่งเป็น for เหมือนกันครับ ก็คือ for เนี่ยมันจะใช้ใช้ทั้ง
อ๋อเพิ่งเห็นอ๋อ
go ทั้ง while ครับ
เยี่ยมเลยนะนั้นก็ถ้าที่ดูก็คือเป็น sum ต้องน้อยกว่า ต้องน้อยกว่าศูนย์แล้วกันนะเมื่อกี้น้อยกว่า หนึ่งพัน เหรอ
หนึ่งพันครับ แล้วก็บวก sum ไปเรื่อย
อ๋อโอเคโอเคนั้นพี่จะทำตรงกันข้ามแล้วกันให้มันกลับมาเป็นนั่นนะคือต้อง อ่าอันนี้คือต้องเป็นจริงมันถึงทำถูกต้องป่ะ
ๆต้องมากกว่าศูนย์ครับ
อ่าอันนี้ก็ต้องมากกว่าอ่ามากกว่าหรือเท่ากับแล้วกันเนอะ แล้วก็ให้เป็นอ่า sum พูดมันถ้ายากกว่าเอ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 าเหมือนเราดีกว่า <laughs>
<laughs>
นั่นเอาเป็น sum reset ดีกว่า เท่ากับเท่ากับอะไรเท่ากับหนึ่งเนี่ย
เท่ากับหนึ่งครับ
เท่ากับหนึ่ง หนึ่งแล้วก็มุดเดี๋ยวขอพี่ญาติ split ดีกว่า sum เท่ากับหนึ่งแล้วก็อันนี้ก็ต้องเป็น น้อยกว่า หนึ่งพัน เนอะ
ครับ
แล้วก็ sum บวกเท่ากับ sum อันนี้จะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย sum ต้องเป็นหนึ่งแล้วก็หนึ่งบวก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 โอ้ไม่รู้เหมือนกันน่าจะ
ก็จะเป็นยกกำลังไปเรื่อยๆครับ
อ๋อโอเค นะ อุ๊บ ก็ได้ไหมวนลูป อ่าก็เป็นพันยี่สิบสี่นะครับก็เออมันดูเหมือนกับเลข binary เนอะเหมือนเลขฐานสิบนะครับก็เบื้องต้นก็อันนี้เราก็สามารถวนลูปแล้วก็มันปริ้นตรงบริเวณนี้ได้นะเพื่อจะ
ใช่ครับ
debug อาจจะเป็นอ่า mpt dot อ่า print line เนอะแล้วก็ sum ไปเรื่อยดูซิมันจะวิ่งกันฉิวเลยไหม อ๋อมันก็จะเป็นเอ่อเริ่มต้นรู้สึกมันจะเริ่มจากอ่าสองสี่ อ่าเป็นจำนวนเท่าเนอะ น้อยกว่า หนึ่งพัน แล้วก็อ๋อทำให้เห็นโครงสร้างมันอันนี้คือแบบ for นะครับอ่าแบบ while แต่ว่าใช้ for นะครับไม่มีไม่มี while อย่างนั้นเอาละก็ในคลิปนี้คงเท่านี้ก่อนละกันนะเกี่ยวกับการวนลูปแบบพื้นฐานถ้าเกิดเราต้องการจะออกจากลูปทำได้ไหม
ฮะ
ออกจากลูปเริ่มยากนะคำถามปกติมันจะมีบางครั้งที่เราต้องการจะออกจากลูปเช่น
ครับ
break หรือ return
<laughs> อื ม
อ่าอันนี้อาจจะเป็นคลิปหน้าแล้วกันให้ไปเตรียมตัวก่อนนะครับ
ได้ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ stop ก่อน